สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูนุชอีกครั้งนะคะ ในวิชาภาษาไทยพื้นฐานค่ะ อ่าเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเปิดหน้าที่ สามสิบ กันเลยค่ะ เด็กๆเปิดหน้าที่ สามสิบ นะคะ ฝึกอ่านคำและเขียนตามรอยเส้นปะ พร้อมระบายสีให้สวยงามค่ะเด็กๆอ่าถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นให้เด็กๆเตรียมดินสอและสีนะคะ ถ้าเด็กๆเตรียมพร้อมแล้วเราไปทำกันเลยค่ะ เด็กๆ คะ เห็นไหมคะวันแรกของสัปดาห์เป็นวันอาทิตย์ เด็กๆอ่านตามคุณครูเลยนะคะ วันอาทิตย์ แล้วเด็กๆเห็นไหมคะว่าตัวออ่างมันเป็นรอยเส้นปะ ให้เด็กๆเติมรอยเส้นปะลงไปเลยค่ะ ไปวันที่สองแล้วนะคะ วันที่สองของสัปดาห์เป็นวันจันทร์ เด็กๆอ่านพร้อมคุณครูเลยค่ะ วันจันทร์ วันจันทร์ตัวอะไรคะเป็นรอยเส้นปะ ตัวจอจานใช่ไหมคะ ให้เด็กๆเขียนตามรอยเส้นปะตัวจอจานได้เลยค่ะ วันที่สามค่ะ เป็นวันอังคาร อ่านพร้อมกันค่ะ วันอังคาร เด็กๆเห็นตัวออ่างไหมคะ มันเป็นรอยเส้นปะ ให้เด็กๆเขียนตามรอยเส้นปะตัวออ่างได้เลยค่ะ ต่อไปวันที่สี่ของสัปดาห์นะคะ เป็นวันพุธ เด็กๆอ่านพร้อมครูได้เลยค่ะ วันพุธ เด็กๆเห็นไหมคะว่าพอพานมันเป็นรอยเส้นปะ ให้เด็กๆเติมรอยเส้นปะลงไปได้เลยค่ะ พอไปวันที่ห้าของสัปดาห์ค่ะ วันที่ห้าของสัปดาห์เป็นวันพฤหัสบดี วันพฤหัสบดีอ่านพร้อมกันกับคุณนุชเลยค่ะ วันพฤหัสบดี ตัวพอพานค่ะ เป็นรอยเส้นปะ ให้เด็กๆเติมรอยเส้นปะได้เลยค่ะ ต่อไปวันที่หกของสัปดาห์ เป็นวันศุกร์ เด็กๆอ่านพร้อมคุณนุชได้เลยค่ะ วันศุกร์ เด็กๆเห็นสอสาราไหมคะ เป็นรอยเส้นปะ ให้เด็กๆเติมลงไปได้เลยค่ะ วันที่เจ็ดของสัปดาห์ค่ะ เป็นวันเสาร์ เด็กๆอ่านพร้อมคุณนุชได้เลยค่ะ วันเสาร์ เด็กๆเห็นสอเสือไหมคะ เป็นรอยเส้นปะ เด็กๆเติมรอยเส้นปะลงไปได้เลยค่ะ อ่าเด็กๆพอจะทราบแล้วใช่ไหมคะว่าหนึ่งสัปดาห์เรามีเจ็ดวัน แล้ววันอาทิตย์สีอะไรคะเด็กๆ วันอาทิตย์สีแดง เด็กๆเตรียมดินสอสีมาเลยค่ะ ให้ขึ้นมาระบายสีแดงวันอาทิตย์ วันจันทร์สีอะไรคะ อ่าวันจันทร์สีเหลืองค่ะเด็กๆ ระบายสีเหลืองลงไปเลยค่ะ ส่วนวันอังคารสีอะไรคะ วันอังคารสีชมพูค่ะเด็กๆ ระบายสีชมพูลงไปได้เลยนะคะ ส่วนวันพุธ วันพุธเราเป็นสีเขียวค่ะเด็กๆ ให้ระบายสีเขียวลงไปได้เลยค่ะ วันพฤหัสบดีเป็นสีส้มค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆระบายสีส้มได้เลยนะคะ วันศุกร์ วันศุกร์สีอะไรคะ อ่าใครตอบได้ วันศุกร์สีฟ้าค่ะ สีฟ้าระบายสีฟ้าลงไปได้เลยค่ะ ส่วนวันเสาร์ วันเสาร์เราเป็นสีม่วงค่ะเด็กๆ ระบายสีม่วงลงไปได้เลยค่ะ อ่าต่อไปเรามาดูหน้าที่สามสิบเอ็ดกันได้เลยค่ะเด็กๆอ่าหน้าที่สามสิบเอ็ดเรามาเรียนรู้เลขไทยและฝึกอ่านพร้อมเขียนตามรอยเส้นปะนะคะเด็กๆถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันได้เลยค่ะ อ่าเด็กๆเรามาอ่านไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะเลขหนึ่งไทย หอนออึงอหนึ่งไม่เอกหนึ่ง เลขสองไทย สอองอสอง เลขสามไทยสออามอสาม เลขสี่ไทยสออีสีไม่เอกสี่ เลขห้าไทยหออาหาไม่โทห้า เลขหกไทยหออกกอหก เลขเจ็ดไทยจอเอกดอเจ็ด เลขแปดไทยกอแอดอแปด เลขเก้าไทยกอเอาเกาไม่โทเก้าเลขสิบไทย สออีบอสิบอ่ะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆหลังจากเรียนเสร็จแล้วเด็กๆพอทำได้กันไหมคะเด็กๆต้องไปฝึกทำกันบ่อยๆนะคะ แล้วมาพบกับครูนุชใหม่ในคลิปต่อไปค่ะเด็กๆบ๊ายบาย